ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับก็ทีเด็ดบอลหนึ่งคู่นะครับที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเราก็มาดูผลงานห้าครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผลงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ในอันดับที่สองของลีกเลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลนะครับชนะมาห้าครั้งเลยนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผลงานตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงเลยนะครับในลีกก็เป็นจ่าฝูงอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางเลยนะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันนะครับฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับของกุนซือมาโกโรเซ่นะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้ามาได้สองประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไม่มีชื่ออันซานดูอาโกโก้นะครับซาแวร์ชลาเกอร์นะครับนิโคลัสไซวัตนะครับและดาวิดลอมนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกนะครับอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกแพ็คนะครับคาดว่าโรเซ่นะครับเตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโดยมีโอริสโอเวนด้านะครับและเบนยามินเชตโก้นะครับของคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับและใช้ซาเวียซิมอนนะครับรับจ็อบ playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระบบนะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลนะครับของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับในลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากอลิซองเบเกอร์นะครับกับฮาวิเอเรียสนะครับสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูร่างกายของทั้งคู่นะครับส่วนในรายของเดียโก้โชต้านะครับน่าจะถูกพักนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับคาดว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโดยมีนาวินดุนเยสนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าลาตข่ายนะครับและใช้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเคอร์ติสโจนนะครับและโคดี้กักโปนะครับผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแม้จะเป็นแมตช์ที่ยากแน่นอนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับกับการเยือนเรดบูลสเตเดียมนะครับในสภาพที่ไร้อลิซองเบเกอร์นะครับและเดียโก้โชต้านะครับแถมเกมล่าสุดนะครับกับเชลซีนะครับก็เอาชนะมาได้แบบบุดหวิดเลยนะครับจะว่าไปนะครับถือว่าช่วงหลังหงแดงนะครับอาจจะเป็นสายเน้นผลลัพธ์นะครับยิงสักลูกสองลูกนะครับแล้วก็ซื้อเกมรับมากกว่านะครับจึงทำให้หลายๆนัดที่ผ่านมารู้สึกเสียวแปลกๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับด้วยศักยภาพของนักเตะและแท็กติกของกุนซือนะครับอย่ามองว่าโอกาสบุกเก็บชัยชนะมีค่อนข้างเยอะนะครับจริงอยู่นะครับที่ระดับไลป์ซิกนะครับก็โคตรตึงไม่แพ้กันนะครับแต่จากล่าสุดในรายการนี้นะเพิ่งเปิดบ้านแพ้ยูเวนตุสไปสองประตูต่อสามนะครับทั้งที่คู่แข่งเหลือแค่สิบคนนะครับน่าจะบ่งบอกถึงปัญหาเกมรับนะครับที่อาจจะเสียสมาธิกันง่ายไปหน่อยนะครับดูทรงแล้วนะครับอาจจะถูกเกมรุกของคู่แข่งเล่นงานในจังหวะที่ผิดพลาดของพวกเขาอีกตามเคยนะครับมองดูแล้วนะครับคู่นี้นะครับขอให้ไปทางลิเวอร์พูลนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ